สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากมีการพูดคุยเรื่องข้อตกลงสันติภาพ โดยมีผู้นำจากยูเครนและชาติยุโรปเข้าพบกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งทรัมป์การันตีครับว่า สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะยุติลงภายในสองสัปดาห์ โดยจะมีการพบกันแบบไตรภาคี มีทรัมป์ เซเลนสกี้ และปูตินพบกัน ซึ่งนั่นจะทำให้ทรัมป์กลายเป็นประธานาธิบดีแห่งสันติภาพ มีรางวัลโนเบลตั้งอยู่แค่เอื้อม แต่แทนที่จะเป็นแบบนั้นครับ ดูเหมือนว่ารัสเซียจะทำให้ทรัมป์เป็นตัวตลกครับ โดยสองวันที่ผ่านมาแทนที่การโจมตีจากรัสเซียจะเริ่มซาลง เนื่องจากความสัมพันธ์เรื่องข้อตกลงสันติภาพที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นครับ โดยรัสเซียโหมโจมตีถล่มยูเครน สองสาม วันที่ผ่านมาอย่างหนัก โดยคืนวันที่ สิบแปด มีโดรนและขีปนาวุธถึง สองร้อยแปดสิบ ลูกโจมตียูเครน จนคืนวันที่ ยี่สิบ มีโดรนและขีปนาวุธถึง หกร้อยสิบสี่ ลูกโจมตียูเครน ประกอบด้วยโดรนแบบซาเฮด ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ลำ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เค เอส สี่สิบเจ็ด เอ็ม สอง คินซาน สี่ ลูก ขีปนาวุธอิสกานเดอร์ เอ็ม เค เอ็น ยี่สิบสาม สอง ลูก ขีปนาวุธร่อน เค เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง สิบเก้า ลูก ขีปนาวุธคาลิบ สิบสี่ ลูก และขีปนาวุธไม่ทราบแบบอีกหนึ่งลูกจากไครเมีย ขณะที่ฝ่ายยูเครนก็ตอบโต้รัสเซียด้วยการโจมตีไปยังเป้าหมายเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าพลังงานของรัสเซียขนาดใหญ่เช่นกัน นั่นเป็นการโจมตีตอบโต้ที่สมน้ำสมเนื้อครับ ซึ่งการโจมตียูเครนอย่างหนักนั้นครับ ยังมีรวมไปถึงการโจมตีโรงงานบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ของสหรัฐอเมริกาในยูเครน โดยประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนกล่าวครับว่า การโจมตีบริษัทเอกชนของสหรัฐอเมริกา ซึ่งใช้ขีปนาวุธร่อนหลายลูกในการโจมตี ซึ่งนั่นแสดงถึงจุดมุ่งหมายของรัสเซียในการโจมตีโรงงานของสหรัฐอเมริกา เมื่อคืนนี้ กองทัพรัสเซียได้สร้างสถิติต่อต้านที่บ้าคลั่งครั้งหนึ่ง เซเลนสกี้กล่าว พวกเขาโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือน อาคารที่พักอาศัยและประชาชนของเรา ขีปนาวุธร่อนหลายลูกถูกยิงไปที่บริษัทของอเมริกันในซากาปัตเตีย เขากล่าวต่อ โดยบรรยายบริษัทดังกล่าวว่า เป็นธุรกิจพลเรือนทั่วไปที่ได้รับการสนับสนุนจากการลงทุนของอเมริกา ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันเช่น เครื่องชงกาแฟ แต่ถึงอย่างนั้น มันก็ยังเป็นเป้าหมายของรัสเซียด้วย เรื่องนี้บอกอะไรได้หลายอย่าง เซเลนสกี้กล่าวเสริม ธุรกิจของอเมริกานี้รู้จักกันในชื่อบริษัทเบลกลิมิเต็ด ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในเมืองออสติน รัฐเท็กซัส แต่มีสถานที่ตั้งทางธุรกิจทั่วโลก โดยยืนยันกับ Fox News Digital ว่า โรงงานแห่งนี้ผลิตเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับพลเรือนเท่านั้น โรงงานแห่งนี้ไม่ได้ผลิตจัดหาหรือสนับสนุนอุปกรณ์ทางการทหาร หรือส่วนประกอบที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศใดๆ โฆษกของบริษัทกล่าว หลังจากการโจมตีโฆษกกล่าวว่า ได้ดำเนินการตามมาตรการฉุกเฉินแล้ว และได้อพยพผู้คนออกจากพื้นที่ทั้งหมด มีพนักงานและผู้รับเหมาได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง และยังมีอีกหกรายที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล และกำลังรับการรักษาพยาบาล พวกเขากล่าวเสริมว่า เราให้การสนับสนุนที่จำเป็นทั้งหมดแก่พวกเขาและครอบครัวในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ด้านลินัส ลินเควิเชียส อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศลิทัวเนีย กล่าวครับว่า การโจมตีครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญญาณของความวิตกกังวลของผู้นำรัสเซียเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงถึงความอับอายต่อสหรัฐอเมริกา และความพยายามของสหรัฐอเมริกาในการแก้ไขความขัดแย้งอีกด้วย เรียกว่าหลายชาติมองทรัมป์ว่าเป็นตัวตลกแล้วครับ ที่เล่นปาหี่ไปวันๆ ขณะที่เซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียออกมาแถลงการครับว่า จะไม่ยอมให้มีการส่งทหารนาโต้เข้ามาในยูเครน และไม่ยอมให้สหรัฐอเมริกาค้ำประกันความปลอดภัยของยูเครนแต่เพียงฝ่ายเดียว โดยเสนอรัสเซียและจีนเข้าร่วมในการค้ำประกันความปลอดภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดครับ ที่ชาติผู้รุกรานจะเสนอตนผู้รับรองความปลอดภัย รวมถึงลาฟรอฟเสนอครับว่า การเจรจาไตรภาคีครั้งหน้านั้น จะไม่มีผู้นำจากสามชาติ คือปูติน ทรัมป์ และเซเลนสกี้เข้าร่วม โดยจะใช้เพียงเจ้าหน้าที่ระดับล่างเข้าประชุม เหมือนกับการประชุมที่ตุรกีหลายๆครั้งที่ผ่านมา เพียงเพื่อต้องการยืดระยะเวลาออกไป เพื่อหลีกเลี่ยงสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรเรื่องภาษีเท่านั้น ส่วนผู้นำชาตินาโต้หลายชาติ ต่างตั้งคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ถึงความเต็มใจของปูตินที่จะเข้าร่วมการเจรจาด้วยความจริงใจ ตลอดจนความปรารถนาของเขาที่จะยุติความทะเยอทะยานในการทำสงคราม ซึ่งเป็นคำถามที่แทบไม่มีความกระจ่างชัด แม้หลังจากที่ทรัมป์ได้พบกับปูตินผู้นำเครมลินเป็นการส่วนตัวที่阿拉斯ก้าก็ตาม จากท่าทีดังกล่าวของรัสเซียและกระแสการมองผู้นำโดนัลด์ทรัมป์ว่าเป็นตัวตลกเป็นหุ่นให้กับปูตินหลอกเล่นไปวันๆ มันทำให้ทรัมป์ไม่มีทางออกครับ จำเป็นต้องแสดงศักยภาพของสหรัฐอเมริกาออกมาด้วยการสนับสนุนให้ยูเครนกลับมาได้เปรียบในแนวหน้าเป็นฝ่ายรุกตอบโต้รัสเซียคืนบ้าง โดยเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ตามเวลาท้องถิ่น ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาดูเหมือนจะเสนอเหตุผลสนับสนุนให้ยูเครนเปิดฉากโจมตีรัสเซีย ทรัมป์เสนอให้ยูเครนรุก ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในวาทกรรม วาทกรรมของทรัมป์อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของมอสโกอย่างรุนแรง ซึ่งมองว่าการสนับสนุนการโจมตีของยูเครนในดินแดนของตนเป็นเส้นสีแดง ภายใต้รัฐบาลของไบเดน นโยบายที่มีมาอย่างยาวนานของยูเครน คือห้ามยิงขีปนาวุธพิสัยไกลที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาเข้าสู่รัสเซีย หลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้ในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ภายใต้แรงกดดันจากพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา รัสเซียได้ปรับปรุงหลักคำสอนด้านนิวเคลียร์ โดยยืนยันว่าจะถือว่าการโจมตีใดๆที่ได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจนิวเคลียร์เป็นการโจมตีร่วมกัน ซึ่งสื่อกล่าวเปรียบเทียบสงครามในยูเครนกับทีมกีฬาครับว่า มีเกมรับที่ยอดเยี่ยม แต่ไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นเกมรุก ทรัมป์ยังได้โพสต์ภาพของเขาที่พบกับปูตินที่阿拉สกาอยู่เหนือภาพถ่ายเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสอง ซึ่งริชาร์ด นิกสัน รองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เผชิญหน้ากับนิกิตา ครุชซอฟ ผู้นำโซเวียต การเผชิญหน้ากันในเหตุการณ์ที่เรียกว่าการโต้วาทีประจำที่กรุงมอสโก นิกสันได้ท้าทายครุชซอฟ ในการโต้วาทีของความเหนือกว่าของระบบทุนนิยมกับคอมมิวนิสต์ ซึ่งกลายเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนถึงการแข่งขันระหว่างสองมหาอำนาจในยุคสงครามเย็น โดยครุชซอฟกล่าวว่า ชาวรัสเซียให้ความสำคัญกับสิ่งสำคัญมากกว่าความหรูหรา นั่นคือจิตวิญญาณ ดังนั้น การโพสต์รูปภาพดังกล่าวของทรัมป์อาจหมายถึงการคว่ำบาตรครั้งใหม่ของสหรัฐอเมริกา รวมถึงการสนับสนุนให้ยูเครนเป็นฝ่ายรุกในสนามรบ โดยก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาได้วิพากษ์วิจารณ์นโยบายของโจไบเดน อดีตประธานาธิบดีเกี่ยวกับสงครามในยูเครนอย่างรุนแรง โดยกล่าวว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะชนะสงครามโดยไม่ให้โจมตีประเทศรัสเซียที่ยึดครองดินแดนของยูเครน ซึ่งเป็นสิ่งที่ยูเครนถูกห้ามไม่ให้ทำการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซีย จากท่าทีดังกล่าวก็ต้องมาดูครับว่าทรัมป์จะหนุนยูเครนให้โจมตีรัสเซียจริงหรือไม่ โดยแอดมินมองครับว่าการเจรจากับปูตินของสหรัฐอเมริกามันเป็นเรื่องไร้สาระครับ ปูตินไม่มีทางที่จะยอมให้สงครามจบลงง่ายๆ แม้จะมีการหยุดยิงจริง แต่ก็เป็นเพียงนโยบายชั่วคราว สิ่งที่ทรัมป์จะสามารถหยุดยั้งปูตินได้ คือการสนับสนุนด้านอาวุธ ผลักดันกำลังทหารของรัสเซียออกไป โดยหากรัสเซียเป็นฝ่ายเสียเปรียบเมื่อใด เมื่อนั้นล่ะครับ ที่พวกเขาต้องการที่จะเจรจาครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ